สวัสดีค่ะ จากช่อง ariya เก้าหกสามห้าเก้า นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาถักเสื้อตัวนี้นะคะ เป็นลายพัดนะคะ เราจะถักเป็น แบบปรับปรุงนะคะ เราจะปรับปรุงคลิปนะคะ แล้วก็ปรับปรุง แพทเทิร์นนะคะ แล้วก็ วิธีถักนิดนึงนะคะ แต่ว่าผลออกมาจะเหมือนเดิมนะคะ เป็นลายที่เป็นเสื้อแบบที่ แบบที่สองนะคะ แต่ว่าจะเป็นฉบับปรับปรุงค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะที่เป็นต้นแบบนะคะ เราจะใช้ ได้นะคะ เป็น Summer Shiny นะคะ ของร้าน ไหมพรมน้องมีนานะคะ เบอร์ยี่สิบ สีนี้นะคะ อันนี้คือเราถักตั้งแต่เริ่มต้นมา จนมาถึงตรงนี้ความยาวยังไม่พอนะคะ คือ ถ้าเป็นตามตัวอย่างที่เราถ่ายให้ดูนะคะ ในหุ่นนะคะ หุ่นจะอกแค่สามสิบสองนะคะ แต่ว่าเสื้อจะอยู่ที่ เสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ อกอยู่ที่ เอ่อ สี่สิบนะคะ คือ ยี่สิบคูณสองนะคะ คืออก สี่สิบนะคะ คนที่จะใส่สวยก็จะอยู่ที่อกอยู่ที่ สามสิบแปดนะคะ สามสิบหก สามสิบแปด ถ้า สี่สิบ ก็จะพอดีมากเลยค่ะ ก็จะเป๊ะเลยนะคะ เอ่อ ทั้งหมดนะคะ ตอนนี้อก สี่สิบ นะคะ แล้วก็ใช้ไหมพรม เอ้ย ใช้ ใช้ด้าย Summer Shiny นะคะ ของไหมพรมน้องมีนานะคะ ของร้านไหมพรมน้องมีนานะคะ เราใช้ไปทั้งหมด สาม สามร้อยกรัมค่ะ สามร้อยกรัมก็คือ สามร้อย เอ่อ สามก้อนนะคะ ก็คือ สามร้อยกรัม ก็คือจะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอก สี่สิบ นะคะ แล้วต้องการความยาว ความยาวนะคะ ตอนนี้ ความยาวตอนนี้เราได้อยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะคะ ได้ สิบสี่ นิ้วนะคะ ส่วนมากความยาวนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วแต่ใครจะชอบความยาว ตัวเสื้อเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตัวนี้ เราใช้ได้ไปทั้งหมด สามร้อย กรัมนะคะ ยังไม่ต่อแขนนะคะ เราต้องซื้อเพิ่มอีก ถ้าเราจะ ถ้าเราจะ ต่อแขนด้วย แล้วก็ความยาวประมาณ ยี่สิบ นิ้วด้วยนะคะ เราก็จะต้องเพิ่มใหม่ประมาณ อีก สองร้อยถึงสามร้อย กรัมนะคะ แล้วแต่ว่าแขนเราจะแขนยาวแค่ไหนด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็แขนก็จะกว้างนิดนึงด้วย เพราะว่า เพราะว่าอกก็เยอะนะคะ นะคะ อันนี้คือ อันนี้คือตัว ต้นแบบนะคะ ที่เราถ่ายให้ดูว่าเราถักมาแล้วได้แบบนี้นะคะ ตามวิธีถักที่เราจะถักให้ดูต่อไปนี้นะคะ วิธีถักต่อไปนี้ของเราก็คือเราจะเปลี่ยนแพทเทิร์นนิดนึงนะคะ รอบนี้เราจะใช้ไหม เราจะใช้ด้ายนะคะ เป็น เป็นตัวนี้นะคะ Summer Super Soft นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นอะคริลิกนะคะ ของสหศิลป์นะคะ อันนี้สีที่เราใช้นะคะ คือรหัสสีนี้นะคะ ซื้อที่ไหนเราจะมีลิงก์อยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะคะ คลิปทุกคลิปของเสื้อตัวนี้นะคะ เราจะลิงก์ ลิงก์ ลิงก์ที่ซื้อร้านที่ ที่เราซื้อนะคะ ไว้ที่ใต้ลิงก์นะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อได้ตามลิงก์ ก็คือคลิกลิงก์หรือ เอ่อ ถ้าดูในโทรศัพท์นะคะ ก็แตะลิงก์นะคะ แล้วก็เข้าไปซื้อได้เลยนะคะ เราจะใช้ เราจะถัก อกประมาณ ประมาณเหมือนเดิมค่ะ สามสิบแปดถึงสี่สิบ นะคะ อันนี้เป็น เส้นเดี่ยวนะคะ Summer Super Soft เส้นเดี่ยวนะคะ เราจะใช้ประมาณ สี่ร้อย กรัมค่ะ สี่ร้อย กรัม แล้วก็สองก้อนนะคะ ก็ก้อนละ ก้อนละสองร้อย ก้อนละสองร้อยกรัมค่ะ สี่ร้อย กรัมก็สองก้อนนี้ ค่ะ น่าจะพอนะคะ ส่วนเข็มนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ หัวเข็มนะคะ สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ สองมิลนะคะ หัวเข็มประมาณ สองมิลนะคะ ถ้าใครจะใช้ หัวเข็มเล็กลงก็ได้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดสองห้า ก็ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องเพิ่มดอกนะคะ เดี๋ยวเราจะ บอกวิธีคำนวณนะคะ อ่า แล้วก็ ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะเป็น marker ค่ะ เรา เราเตรียมเป็นสีสีนะคะ เพื่อให้เห็นชัดว่าเป็น มุม เราจะ เอาไว้ นะคะ ตรงมุมนะคะ ทั้งหมดสี่มุมนะคะ เราใช้สี่สีนะคะ แต่ว่า จะใช้สีเหมือนกันก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร แต่เพียงแต่ว่าเราจะให้ดูว่ามันต่างกันนะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็น อย่างอื่นก็ไม่จำเป็นนะคะ ถ้าจะมีอีกก็เป็นกรรไกรนะคะ กรรไกรตัดขี้ได้ กรรไกรก้ามปูก็ได้นะคะ เป็นกรรไกรอะไรก็ได้ค่ะ ที่ตัดด้ายได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำนวณกันดีกว่าค่ะ ค่ะ วิธีคำนวณนะคะ เราก็จะลองถักจากด้ายที่เราถักก่อนนะคะ เราจะลองจากด้ายที่เราถักมาประมาณนี้ค่ะ ประมาณสามแถว สาม สามช่วงดอกของแถวนะคะ สามช่วงดอกค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้นะคะ เราก็จะวัดได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเรา ถ้าเราถักมาแค่แถวเดียวนะคะ เวลาเราวัดบางทีก็อาจจะไม่ ไม่ค่อยตรงนะคะ เราก็เลยถักขึ้นมาสามแถวก่อนนะคะ แล้วก็มาวัดดูว่า เอ่อ หนึ่ง หนึ่งช่วงดอกนะคะ คือประมาณนี้ หนึ่งช่วงดอกคือจากซ้ายไปขวานะคะ คือตรงจุดที่กว้างที่สุดนะคะ คือตรงนี้ซ้ายมาขวาตรงนี้นะคะ เราได้อยู่ที่สองนิ้วนะคะ ตรงนี้มาถึงตรงนี้ สองนิ้วนะคะ ถ้าหนึ่งดอกก็คือสองนิ้ว แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องใช้กี่ดอกนะคะ ค่ะ ก็ให้เรานะคะลองวัดนะคะ เสื้อที่เราใส่ประจำนะคะว่าคอประมาณนี้ คอประมาณนี้เราโอเคไหมนะคะ ถ้า ถ้าคอเสื้อที่เราใส่อยู่กว้างไปนะคะ เราก็ลดลงมาได้ค่ะ ก็อย่างรอบนี้นะคะ เราจะ คำนวณอยู่ที่ เอ่อ เราจะถัก ถักอกประมาณ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ ประมาณนี้นะคะ เราจะ ถักคอประมาณ เผื่อไว้นะคะ คือ แล้วแต่บางคนจะชอบ ชอบคอแคบคอกว้าง ถ้า ถ้าชอบคอแคบนะคะ เราก็ค่อยมา มาเก็บคอให้แคบลงอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เราจะให้แบบเสื้อใส่สบายนะคะ เป็นกว้างนิดนึงนะคะ เราจะอยู่ที่ สามสิบ ประมาณ สามสิบ แล้วกันนะคะ ประมาณคอประมาณ สามสิบ นะคะ อย่างตัวนี้ค่ะ ตัวเนี้ย ตัวนี้เราจะคำนวณอยู่ที่คอประมาณ สามสิบ ค่ะ พอเราคำนวณที่ประมาณ สามสิบ ปุ๊บ ก็จะได้ประมาณ สิบห้า ดอก ใช่ไหมคะ สิบห้า หารสอง ก็จะได้ สามสิบ หารสอง ค่ะ ก็จะได้ สิบห้า ดอก พอ สิบห้า ดอกปุ๊บ เราก็จะมาแยกค่ะว่า เราอยากได้แขนกว้างหรือว่าแขนแคบนะคะ ถ้าถ้าแขนกว้างคือแขนจะแขนจะแขนจะบานนะคะ แต่ถ้าแบบ แขนพอดีแขนเลยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเป็นทรงกระบอกนะคะ เวลาที่เราเวลาที่เราเลือกนะคะจำนวนดอกที่แขนนะคะ เราก็จะเลือกตามที่เราทรงเสื้อที่เราอยากจะได้นะคะ ถ้าใครอยากได้แบบ แขนบานนะคะ วงแขนใหญ่นิดนึงนะคะ ก็ให้ก็ให้ ก็ให้กำหนด จำนวนดอกที่แขนนะคะ จำนวนดอกที่แขนนะคะ ใหญ่นิดนึงนะคะ ก็อย่างตัวนี้เราจะกำหนดอยู่ที่สามดอกนะคะ แขนเรากำหนดไว้ที่สามดอกนะคะ แล้วก็ หน้ากับหลังนะคะ เรากำหนดไว้ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอกนะคะ เดี๋ยวเราจะคำนวณไว้ให้นะคะ ว่ารอบอกประมาณเท่านี้นะคะ จะเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่นะคะ รอบคอจะประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วถ้าสมมติว่าใคร ถักตามที่เราคำนวณไว้ให้นะคะ คอกว้างเกินไปนะคะ ก็ก็เดี๋ยวเราจะมีวิธี เราจะมีวิธีทำคอให้แคบลงอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือทำลายเหมือนตัวนี้ค่ะ ทำให้เป็นลาย ลาย แบบนี้ คอก็จะแคบลง หรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะทำลายแบบอื่นด้วยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ลายนี้ก็จะทำให้คอแคบลงเหมือนกันค่ะ จากที่คอกว้างเยอะมากเลยค่ะ เราก็จะทำให้คอแคบลงไปอีกนะคะ แต่ถ้าใครชอบคอกว้างอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำให้คอแคบลงก็ได้นะคะ เอ่อ สำหรับจำนวนดอกนะคะ ที่ตัวเสื้อกับแขนเสื้อคือเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนได้ตามความต้องการของเรานะคะ แล้วแต่เราอยากได้ทรงเสื้อแบบไหน แล้วก็ บางคนก็จะแขนต้นแขนใหญ่นะคะ ถ้าต้นแขนใหญ่นะคะ ตรงช่วงแขนนะคะ ตอนจุดตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะต้อง เราจะต้องกำหนดดอกที่ตอนเริ่มต้นนะคะ ให้มากกว่าคนที่ต้นแขนเล็กนะคะ คนที่ต้นแขนเล็กก็อย่างถ้าคนต้นต้นแขนเล็กก็อาจจะแบบเริ่มต้นที่สองดอกค่ะ ถ้าคนที่ต้นแขนใหญ่นะคะ ก็อาจจะเริ่มต้นที่สามดอกเหมือนตัวนี้เราเผื่อไว้สำหรับคนที่ต้นแขนใหญ่นิดนึงก็จะใส่สบายขึ้นค่ะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะคำนวณไว้ให้ดูนะคะว่า เราใช้ได้ เราใช้ได้แบบนี้ได้ของสหศิลป์นะคะ เป็น Summer Super Soft เส้นเดี่ยวนะคะ แล้วก็ใช้เข็ม เข็มสองมิลนะคะ ออกมาจะเป็นแบบนี้ ถ้าใช้ได้ ถ้าใช้ได้ยี่ห้ออื่น รุ่นอื่นนะคะ แล้วก็เข็มคนละ คนละขนาดกันนะคะ เวลาถักออกมาจะไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ ถ้าใช้เหมือนกัน และน้ำหนักมือก็จะไม่เท่ากันเหมือนกันนะคะ ให้เราดูที่ ให้เราดูที่เวลาเราวัดเนี่ยค่ะ เราจะ ถ้า ถ้าใครวัดได้น้อยกว่าก็เพิ่มดอกนะคะ ถ้าใครได้ ถ้าใครได้ดอกเล็กกว่าเรานะคะ ก็เพิ่มดอกขึ้นไปค่ะ ก็ไม่ได้ ไม่มีปัญหา หรือไม่ก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ แถวแรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถวแรกห้าดอกนะคะ แถวที่สองจะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกดอกค่ะ แถวที่สามก็จะเพิ่มเป็นเจ็ดดอก คือจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้ อกเพิ่มขึ้นค่ะ อกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนเราก็จะถักไปจนเราได้อกที่ต้องการนะคะ แล้วเราก็ค่อยค่อยต่อแขนค่ะ มันก็จะทำให้เราจะได้อกตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไว้ให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่ทันนะคะ ให้ไปดูในเพจได้นะคะ เพจอาริยา เพจ Facebook นะคะ ใน Facebook นะคะ อาริยาเก้าหกสามห้าเก้านะคะ เราจะทำเป็นภาพนิ่งไว้นะคะ ให้ดูได้ว่าอก อกเท่าไหร่ เริ่มต้นเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้า ถ้าใครใช้ ถ้าใครใช้ได้แบบอื่น เข็ม เข็มขนาดอื่นนะคะ ก็ให้ปรับตามของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดก่อนนะคะว่าเราจะเอาตัวเลขมาจากไหนมาคำนวณนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ลายนี้นะคะ เป็นลายพัดแบบนี้ แล้วเสื้อตัวนี้นะคะ เราใช้ด้ายสหัสศิลป์ซูเปอร์ซอฟต์เส้นเดียวนะคะ หนึ่งดอกขนาดขนาดดอกจะเป็นสองนิ้วนะคะ หนึ่งดอกขนาดดอกจะเป็นสองนิ้ว แล้วหนึ่งดอกนะคะ ก็เท่ากับสี่ช่องนะคะ สี่ช่อง สี่ช่องคือหนึ่งช่องเนี่ย เราจะถักที่โซ่ห้าค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอหนึ่ง หนึ่งหลักนะคะ เท่ากับหนึ่งช่องนะคะ แล้วหนึ่งดอกเราใช้สี่ช่องนะคะ หนึ่งดอกสี่ช่องคือ คือดอกนะคะ คือหนึ่งดอกคือดอกนี้เลย เดี๋ยว เคยมีคนถามนะคะว่าหนึ่งดอกเรารู้ได้ยังไงว่ากี่ช่องนะคะ นี่นะคะ เราจะนับจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ สี่ช่องนะคะ คือตรงนี้ค่ะ หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่องค่ะ อันนี้คือหนึ่งช่วงดอกนะคะ จะเท่ากับสี่ช่อง หนึ่งช่อง สองช่อง สาม สามช่อง สี่ช่องนะคะ อันนี้คือหนึ่งช่วงดอกนะคะ แต่ว่าหนึ่งช่วงดอกเนี่ย เราไม่ได้เอามา เอามา เอามา เราไม่ได้เอามาเป็น ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราถักสามดอก เราจะเอาสี่ สี่คูณสามเลย หรือว่าสี่ สามครั้ง ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราทำแพทเทิร์นเสื้อนะคะ เราก็จะมีสาบเสื้อตรงนี้ เราจะมีสาบเสื้อตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ เราจะมีสาบเสื้อตรงนี้เพิ่มขึ้นมา เวลาเราคำนวณ เราก็เลยจะคำนวณอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็เลย บางทีรอบที่แล้วนะคะ รอบที่แล้วที่เราทำไปนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆงงนะคะว่าทำไม ทำไมเราบวกสี่แล้วทำไม ทำไมมันเหมือนบวกสามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีคำนวณนะคะ นี่นะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ สี่ หนึ่งดอกเท่ากับสี่ช่อง แต่ว่าพอเรามา มาทำแพทเทิร์นเสื้อตัวนี้นะคะ ซึ่งมีสาบนะคะ หนึ่งดอกนะคะ ถ้าเราถักหนึ่งดอกตรงนี้ ถ้าเราถักตรงนี้หนึ่งดอก เราต้องใช้ช่องทั้งหมด ก็คือ หนึ่งดอกคูณหนึ่ง แล้วก็ลบหนึ่งนะคะ เท่ากับสามช่องนะคะ ถ้าเราใช้แพทเทิร์นนี้นะคะ หนึ่งดอกเราจะใช้อยู่ที่สามช่อง แต่พอเราใช้สองดอกปุ๊บ เราใช้สองดอก ดอก ดอกนี้นะคะ เราใช้สองดอกนะคะ สี่ดอกนะคะ เราจะใช้ ใช้สี่ดอกคูณสองนะคะ สี่ช่องค่ะ สี่ช่องตรงนี้นะคะ สี่ช่องคูณสองดอก สองดอก แล้วก็ลบหนึ่งก่อนนะคะ ลบหนึ่งตรงสาบค่ะ เสร็จแล้วก็ เอ่อ เท่ากับเจ็ดช่องค่ะ ถ้าเรามาดูตรงนี้คือหนึ่ง หนึ่งดอกสามช่อง พอสองดอกปุ๊บบวกไปอีกสี่ช่อง ก็จะได้เป็นสองดอกแล้วค่ะ มีคนงงนะคะ ตรงที่ทำไมหนึ่งดอกเราสี่ช่อง แล้วทำไมสองดอกเราถึงเป็นเจ็ดช่องนะคะ สามดอกเราเป็นสิบเอ็ดช่องนะคะ เพราะว่าเราลบหนึ่ง เพราะว่ามีสามค่ะ คำนวณเราจะคำนวณตามแบบเสื้อเหมือนคอเสื้อที่เป็นคอ วี ทำไมถึงงง เพราะว่ามันมีคอ วี มันต้องลบ มันต้องหาร มันต้องบวกค่ะ เพราะฉะนั้นดอก ดอกที่เป็นดอกเต็มนะคะ คือสี่ช่อง แต่พอมาเป็นแพทเทิร์นเสื้อนะคะ ก็จะมีบวกลบคูณหารแล้วแต่บางทีก็บวก บางทีก็ลบ บางทีก็หารออกค่ะ จำนวนช่องก็เลยจะไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าเวลาบวกหนึ่งดอกค่ะ หนึ่งดอกสามช่อง คือแพทเทิร์นตัวนี้ หนึ่งดอกสามช่อง แต่พอสองดอกก็ต้องบวกสี่ช่องนะคะ เพราะว่าดอกเต็ม ดอกเต็มคือสี่ช่อง พอบวกอีกหนึ่งดอกนะคะ เป็นสามดอกก็ต้องบวกอีกสี่ช่องค่ะ แต่ถ้าเป็นวิธีคำนวณเลยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สี่ สี่ดอกก็คือเอาสี่คูณสี่ แล้วก็ลบหนึ่งค่ะ ก็เท่ากับสิบห้า ซึ่งก็จะเหมือนกับสามดอกสิบเอ็ดช่อง พอสี่ดอกบวกอีกสี่นะคะ ก็จะเป็นสิบห้าช่องนะคะ แบบนี้นะคะ ที่รอบที่แล้วนะคะ ที่มีคนงงนะคะ นี่เราตอบให้แล้วนะคะ ก็เหมือนกับวิธี วิธีดูว่าหนึ่งดอกมีกี่ช่อง ก็คือตอบแล้วนะคะ แล้วก็ทำไม ทำไมบวกสี่ ทำไมบวกสี่แล้วทำไมได้เจ็ดนะคะ ก็เพราะว่าดอก ดอกเดียว ถ้าเราใช้แพทเทิร์นเสื้อนะคะ ดอกเดียวเท่ากับสามช่อง แต่ถ้าไม่ใช้แพทเทิร์นเสื้อนี้นะคะ เป็นแพทเทิร์นตัวอื่นก็จะอยู่ที่หนึ่งช่อง เอ่อ หนึ่งดอกก็จะอยู่ที่จำนวนช่องแล้วแต่แพทเทิร์นนะคะ แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเพแต่ถ้าเป็นดอกเต็มเลยก็จะอยู่ที่สี่ช่องนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ เราจะคำนวณจากคอเสื้อค่ะ คอเสื้อนะคะ เราก็จะกำหนดไว้ที่ ถ้าเราจะกำหนดคร่าวๆนะคะ ถ้าของใครคอกว้างเกินไป หรือคอแคบเกินไป เกินไปนะคะ สามารถเพิ่มหรือลดได้ตาม ตามเสื้อของเราเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเวลาเราถักไปเนี่ย เอ่อ มันจะมีวิธีถักให้ได้รอบอกตามที่ต้องการอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าแขนเสื้อเนี่ย ถ้าเราต้องการแขนที่ต้องการแขนที่ใส่สบายนะคะ เราก็แค่ กำหนดให้แขนเสื้อดอกที่แขนเสื้อมากกว่า มากกว่าที่มันแคบนิดนึงค่ะ ก็ตามนี้นะคะ เอ่อ เรากำหนดไว้ที่ สามสิบ อก สามสิบ อันนี้คืออกนะคะ อันนี้คืออก อันนี้คือรอบอก รอบอกนะคะ อก สามสิบ อก สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ นะคะ ประมาณนี้ เราจะกำหนดไว้ที่คอ ยี่สิบ นิ้วนะคะ เพื่อเอาไปคำนวณนะคะ อก สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง นะคะ เราจะกำหนดคอไว้ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ อกที่ สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด นะคะ คอเราจะกำหนดไว้ที่ สามสิบ นิ้วนะคะ เราก็จะเอามาคำนวณนะคะ โดยที่ นี่นะคะ เราเริ่มจากที่อก สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ นะคะ คอจะอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ เราก็เอาคอ ยี่สิบ นิ้วนะคะ มาหารนะคะ ขนาดดอก ขนาดดอกเราวัดได้ที่ สอง นิ้วนะคะ ก็ ยี่สิบ หาร สอง นะคะ เท่ากับ สิบ นะคะ เราจะเริ่มต้นที่ สิบ ดอกนะคะ พอเราเริ่มต้นที่ สิบ ดอก เราก็จะมากำหนดค่ะว่า สิบ ดอกเราจะวางไว้ตรงไหนบ้างนะคะ โดยที่ สี่ มุมนะคะ ทั้ง สี่ มุมนะคะ มุม หนึ่ง มุม สอง สาม สี่ สี่ มุมนี้นะคะ จะต้องมี หนึ่ง ช่องนะคะ เพื่อเป็นสาบเสื้อนะคะ คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้ หนึ่ง ช่องนะคะ เป็นสาบเสื้อค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ สาม ดอกกับ สอง ดอกเนี่ย เรากำหนดมาจากแขน แขนนะคะ แขนมันต้องเล็กกว่า แขนมันต้องเล็กกว่าด้านหน้าอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยกำหนดไว้ที่ สอง ดอกค่ะ แล้วก็ตัวเสื้อเราก็ สาม ดอกค่ะ รวมกันก็จะเป็น ห้า นะคะ ห้า เราก็เลย ห้า กับ ห้า ก็เป็น สิบ ดอกนะคะ แต่ถ้าเป็น สิบเอ็ด สิบสอง ถ้าเป็น สิบสอง ดอกนะคะ ถ้าเป็น สิบสอง ดอกเราก็อาจจะเพิ่ม เพิ่มที่ตัวเสื้อเป็น สี่ สี่ นะคะ ก็จะได้ สอง สี่ สี่ แล้วแต่นะคะ บางคนอาจจะได้คอ อยากจะได้คอกว้างขึ้น ก็เพิ่มตัวก็ได้ค่ะ ก็เพิ่มตัวเป็น สี่ นะคะ ถ้าใครอยากจะได้แขน แขนกว้างขึ้นนะคะ ก็เพิ่มที่แขน แต่ แต่ สอง กับ สาม เนี่ย แขนน่าจะกว้างแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาถักเราจะถักลงไป เราจะถักลงไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ จะถักลงไปเรื่อยๆนะคะ รอบอกก็จะขยายขึ้นเรื่อยๆ แขนก็จะขยายขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ก็เลยจะทำให้แขนจะกว้างอยู่แล้วนะคะ ถ้าสอง สองดอกกับสามดอกนี้แขนจะกว้างอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะได้แบบคอกว้างขึ้นก็เพิ่มที่ตัวได้ค่ะ เป็น สี่ ดอก สี่ กับ สอง นะคะ แขนจะเล็กลงนะคะ เหมือนกับแขน เหมือนกับแขนเป็นทรงกระบอกอะค่ะ แขนก็จะเล็กๆ แล้วก็แนบกับ แนบกับแขนของเรานะคะ แต่ถ้าเป็น สอง กับ สาม เนี่ย แขนก็จะกว้าง ก็จะกว้างแบบเหลือ เหลือเฟือค่ะ สำหรับคนที่ต้นแขน ต้น ต้นแขนกว้าง เออ ต้น ต้นแขนอวบนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะคะ สามดอกกับสองดอก สามดอกค่ะ เราก็จะมาดูว่า สามดอกเนี่ยกี่ช่องนะคะ ที่เราเมื่อสักครู่นี้เราคำนวณไว้ให้ดูนะคะ สามดอกก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ด ช่องนะคะ สองดอกอยู่ที่ เจ็ด ช่องนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็นี่เลย สามดอกนะคะ สิบเอ็ด ช่อง สองดอกคือ เจ็ด ช่องนะคะ แล้วก็มีสาบตรงนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มตอนที่เราเริ่มถักนะคะ เราจะเริ่มถักที่ตัวก่อนนะคะ เราจะเริ่มถักที่ตัวก่อน ตัวแล้วก็สาบ อันนี้คือสาบเสื้อนะคะ สาบเสื้อ ตรงสาบเสื้อเนี่ยที่เราเขียนเลขหนึ่งทุกครั้งนะคะ เราจะใช้ marker เราจะใช้ marker ตรงนี้ อันนี้นะคะ เอ่อ mark ไว้นะคะ ที่ ที่ตรงจุดที่เรา ที่เราเขียนเลขหนึ่งไว้ตรงนี้ก็คือเป็นสาบตรงนี้นะคะ เวลาเรานับเราก็จะนับตัวเสื้อเท่ากับ เอ่อ สิบเอ็ด ช่องนะคะ แล้วก็ mark ที่สาบ แล้วก็นับแขนค่ะ แขนคือ เจ็ด ช่องนะคะ แล้วก็ mark ที่สาบค่ะ แล้วก็ตัวค่ะ ตัวพอพอ mark ที่ที่สาบแล้วก็มานับตัวค่ะ สิบเอ็ด ช่องค่ะ แล้วก็ mark ที่สาบค่ะ แล้วก็แขนค่ะ แขนเสร็จแล้วก็ mark ที่สาบเหมือนกันค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สิบเอ็ด บวกหนึ่ง บวกเจ็ด บวกหนึ่ง บวกสิบเอ็ด บวกหนึ่ง แล้วก็บวกเจ็ด แล้วก็บวกหนึ่งค่ะ รวมทั้งหมดบวกกันแล้วทั้งหมดนะคะ ได้ สี่สิบ ช่องนะคะ แล้วเราก็จะแบ่งตามนี้ สาบเสื้อเราจะ mark ไว้ทั้ง สี่ จุดนะคะ คือโดยใช้ marker อันนี้ mark ค่ะ ก็ตามนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ อก อก สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด เดี๋ยวเราจะทำให้ดูแล้วก็เอาไว้ เอ่อ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ที่ เอ่อ ที่เพจแล้วกันนะคะ เดี๋ยวต่อ ต่ออันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราคำนวณให้ เดี๋ยวคำนวณไว้ให้นะคะ เราจะไม่อธิบายต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะคำนวณให้แล้วก็แปะไว้ที่ที่เพจละกันนะคะ ถ้าใครไม่ทันนะคะ ก็ไปดูที่เพจได้ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มถัก เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันที่คลิปต่อไปดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักเลยคือ เอ่อ คลิปถัดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ